สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะ คันนี้นะคะเป็นตัว Honda City หนึ่งจุดห้า เอส ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะ เป็นรถปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เท่านี้ยังไม่พอนะ ลูกค้าออกรถวันนี้นะคะ เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านู่นเลยนะ เอารถไปใช้งานกันก่อนนะคะ แล้วค่อยเริ่มผ่อนเข้างวดนะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยยินดีให้บริการช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ Honda นะเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะคะ เป็นรถแบรนด์หลักยอดฮิตเลยนะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวไม่แพงด้วยอยู่เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะ ดอกเบี้ยพิเศษถูกสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้รถไปใช้งานรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะ เก้ากไก่ทอฐาน ห้าหนึ่งหก กรุงเทพ ห้าหนึ่งหกหก กรุงเทพมหานครนะคะโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังด้านหน้านะคะ เส้นโครเมียมใหญ่ๆเลย มาพร้อมกับรังผึ้งสวยๆนะคะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดนะ ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ ตัวไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆ มาพร้อมไฟ daytime นะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สภาพสวยการันตีให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ และเรายังมีบริการพิเศษนะคะ ตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะ ตรวจให้สูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ ในส่วนของตัวล้อของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ เป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานนะ ตัวยางนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นยางปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะ เป็นยางยี่ห้อโยโกฮาม่านะคะ ขอบ สิบห้า นิ้ว ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ สภาพสวยๆนะ โป่งซุ้มล้อนะคะ สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าคันนี้ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะ รถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลย กระจกเดิมแท้ทุกบานโลโก้ Honda มีติดอยู่นะคะ ส่วนมือจับประตูสี่ด้าน ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กุญแจนะคะ หน้าตากุญแจจะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ พวงมาลัยสามก้านเดิมๆนะ ปรับสูงต่ำได้นะคะ เลขไมล์คันนี้นะ อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติได้ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ เลขไมล์อยู่เพียง เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงนะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ สวยๆเลยนะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านในให้ด้วยนะคะ ภายในเนี่ยใหม่ๆเลยนะ ไม่ช้ำเลย ส่วนฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะนะคะ ที่บังแดดหนึ่งฝั่งเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกด้วยนะคะ ตัวเบาะของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยช้ำรอยฉีกรอยขาดไม่มีเลยนะ แน่นๆเต่งๆตึงๆกันเลยนะคะสำหรับหัวน็อตนะคะ ซอกประตูนะนี่ลูกค้าหัวน็อตนะคะ เดิมๆไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนมาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ หัวน็อตอีกหนึ่งฝั่งนะนี่ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ ด้านในมาร์กแต้มสีจากโรงงาน มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะ รายได้สองเท่าของค่างวดนะคะ สามารถออกคนเดียวได้เลยนะ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ พวกสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ สภาพสวยเลยนะคะ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็บอดี้กว้างๆนะนั่งกันสบายๆเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะ ให้ นี่ตรงกลางนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคะ ขอบยางทั้งสี่บานประตูลูกค้าดึงมาดูในส่วนของสปอร์ตเม็ดอาร์ตได้เลยนะนี่เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยไม่มีเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ กับตัว Honda City หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะ ไมล์อยู่เพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคาค่าตัวเบาๆนะ เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ แล้วออกรถวันนี้นะคะ เริ่มผ่อนทีปีหน้านู่นเลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ เก้ากไก่ฐอฐาน ห้าหนึ่งหกหก กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังของรถคันนี้นะคะ นี่เลย บอดี้กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะ ไฟท้ายนะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะ โลโก้มีชัดเจน ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บนะคะ เดิมๆ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านท้ายไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะ หัวน็อตอีกหนึ่งฝั่งไม่มีรอยขยับเขยื้อนเช่นกันนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ตัวคานด้านในนะคะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ สภาพสวยเลย หรือว่าบอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน ไม่มีคราบสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ออกวันนี้เริ่มผ่อนอีกทีปีหน้านะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน สามารถเช็คประวัติจากศูนย์ Honda ได้นะคะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ สภาพใหม่ๆสวยๆเลยลูกค้าคันนี้นะ แทบไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะ ตัวภาษีหน้ารถนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราต่อให้ใหม่เป็นปี หกเจ็ด นะ กระจกหน้าเดิมแท้จากโรงงาน โลโก้ Honda มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ ใครอยากได้รถไปใช้งาน ติดต่อหาณัฐได้นะคะ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วยนะ ใครอยากได้รถไปใช้งาน ขับกลับบ้านต่างจังหวัดหรือว่าขับเที่ยวปีใหม่นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ เม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นเด่นชัด พวกซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะ สภาพสวยเลยนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ พวกสติกเกอร์ต่างๆเนี่ยอยู่ครบเลยนะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ หัวน็อตนะคะ ตรงแก้มด้านใน ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย หัวน็อตฝากระโปรงนะเดิมๆนะคะ ในส่วนของฉนวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกนะติดอยู่ครบเลยนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะ คันนี้เป็น Honda City หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่เพียง เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะ ราคาค่าตัวเบาๆนะคะ เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ลูกค้ายังได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้า และยังมีบริการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะ ไว้ใจได้เลยนะคะ รถของเราเนี่ยคัดคุณภาพคัดเกรด เอ แน่นอนนะ การันตีโครงสร้างให้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเป็นเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ